I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ไปทำ quest นี้กันต่อดีกว่านะ ตามล่าหาเจ้าหมาป่าติดเชื้อนะครับ เฮ้ยแต่เมื่อวานน่ะผมเจอฝูงหมาป่าไปนะ แต่ว่ามันชื่อว่าหมาป่าจ่าฝูง แต่มันคือหมาป่าติดเชื้อไม่ใช่เหรอ หรือ หรือมันคนละสปีชีส์อีกแล้ว ต้องไปสถานที่ที่มันกำหนดมาแน่ๆเลย อ่ะโอเคครับ เมื่อกี้ผมไปเจอมานะ แล้วก็ไม่ได้ผลนะครับ เดี๋ยวเราลอง อันนี้ไงเจอแล้วนี่นี่ เดี๋ยวดูชื่อแป๊บนึงนะ หมา อ๋อ หมาป่าติดเชื้อ โอเค ไอผมก็นึกว่ามันจะไปอยู่ที่ อ่า ดงต้นสนครับ แล้ว quest คือให้ใช้อาวุธระยะไกลยิง อ่ะ นี่ ธนู ค่อยๆเจาะทีละนิด ซอมบี้ก็มากวนครับ อืม จริงด้วย ก็คือต้องไปจัดการหมาป่านะครับ ที่พุ่มต้นสนนั่นเอง ทำไมครั้งก่อนมาไม่เจอวะ เมื่อวานเล่นตั้งนานไม่เจอ มาเล่นวันนี้เจอเลย เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ กับการตามหาหมาป่านะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปจัดการหมาป่าสีเลือดกันนะครับ เมื่อวานก็ไปลุยที่พุ่มต้นโอ๊กมานะ ได้สุนัขจิ้งจอกมานิดหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปตามล่าหาพรานทั้งสามคนใช่ไหม พรานสามคนหรือหนึ่งคนนี่แหละ แล้วก็ปล่อย ปล่อยกรงน้องหมาสามตัวก็น่าจะไปตามหาน้องหมาสีเปลี่ยนได้แล้ว ขอจัดการตบซอมบี้พวกนี้แป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องการแล้วหนัง นี่ตีไปเลย เปลืองอาวุธครับ ทีนี้ก็เหลืออะไรอ่ะ เหลือสุนัขจิ้งจอกที่ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เหลือหมูป่า หมี ตาโขง ซึ่งหมีกับตาโขง อีเวนท์ที่แล้วผมไม่ได้ลุย แต่ว่าอีเวนต์นี้น่าจะได้ลุยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง อาวุธพร้อมมาก ถ้าไม่พอก็อาจจะตกปลาแล้วก็เอาไอ้นั่นไปแลกครับ เอาปลาไปแลก <laughs> แลกสารขัดนะ อีกสี่นาทีผมสามารถรีแมปได้เพราะว่ามาเล่นก่อนเวลาที่เล่นเมื่อวาน เตรียมของให้พร้อมนะ เดี๋ยวเราจะออกล่ากัน โอเค ของพร้อมแล้ว แต่ขอเอาของไปเก็บแป๊บหนึ่ง หนังทรงหนังสัตว์พร้อมครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาขุด ตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดนะ ซึ่งถ้าเลเวลเท่าไหร่มันถึงจะปลดล็อกหมูป่าเนี่ย ยี่สิบ ปลดล็อกตรงนี้ โหมันมีเครื่องขุดตั้งสามอันน่ะ เราจะทำอย่างไรดี เฮ้ยแต่มันเหลือเวลาอีกสิบห้าวันเลยนะ อืม ไปค่อยๆลุยครับ เนินรกร้างที่อยู่ของหมาป่าสีเลือดครับ อันนี้เห็นไหมกำจัดพรานหนึ่งคนแล้วก็หมาป่าจิ้งจอกนะครับ ปล่อยหมาป่าออกจากหมาป่าวะ หมาป่าออกจากกรง ก็เดี๋ยวไปทำพร้อม quest หิมะเลยแล้วกัน พร้อมหรือยัง โอเค ได้เวลากันไปแล้ว ได้เวลาไปกันแล้ว ไม่ต้องสู้นะครับ เราวิ่งวนให้หมาป่ากัดเราเล่นก็ได้นะ แล้วก็ให้เจอราดยิงเราจะได้ชิ้นส่วนของหมาป่าด้วยนะครับ ยิงเร็วๆ มันจะงับฉันแล้วเนี่ย อึ๊บ เร็วๆ โอ้นั่นแหละ เห็นไหมได้ชิ้นส่วนของหมาป่าด้วย รอบแรกที่ผมเล่นก็คือจัดการเองครับ ไม่รู้ รอบนี้ได้ชิ้นส่วนหมาป่าเยอะแน่ๆ ไม่ต้องฟาร์มอีกพักใหญ่อะ จะได้ไม่เปลืองอาวุธครับ อันนี้เราตามร่องรอยนะ ก็จะมีร่องรอยของเลือด เลือดใครก็ไม่รู้แหละ แต่ว่านี่ไฟยังไม่มอดครับ แคมป์ แคมป์เพิ่งถูกโจมตีได้ไม่นานแสดงว่ามี เอ่อ พรานเถื่อนนะ มาได้เบาะแสของหมาป่าสีเลือดแล้ว แต่ว่าโดนงาบไปก่อนนะ แล้วเราจะโดนงาบหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย มาแล้ว นี่ยิงไปเรียบร้อยครับ เป็นศพไป มาอีกแล้ว ยิงสิ รีบยิง รีบยิง เออ เลือดลดนะเว้ย เนี่ยนะ ก่อนจะไปช่วยเขานะครับ ขอหาของก่อน ตามร่องรอยอีกหนึ่งจุดครับ เก็บเนื้อสัตว์ไว้นะทุกคน เพราะว่าเอาไว้ใช้เป็นเหลือย่อ เอ้ย เหลือย่อวะ เหยื่อล่อ ตามหารังของเจ้าสุนัขจิ้งจอกสีเลือดนี่ไง ยิงหน่อยสิ ยิง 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 ยิงสิเว้ย อย่าเพิ่งพูดคุย ยิงสิ โอ้ ไม่ยิงก็ได้ มัวแต่คุย ไม่เห็นหรือไงว่ามันงาบเราอยู่ เจอราร์ดก็จะสร้าง อ่า ที่วางเหลือ ที่วางเหยื่อล่อนะครับ เราก็เอาเนื้อไปใส่ เออ แค่นั้นเองนะ แล้วเราก็รอเวลาให้น้องหมาป่ามันออกมาติดกับเรานะครับ แล้วเราก็ต้องสังหารมันอยู่ดีนะ <laughs> ไม่น่าเลย แต่ก็อย่างว่านะ เป็นฤดูการล่าสัตว์นะครับ เจอราร์ดว่าอย่างไร โอเค นั่งคุยกันพักหนึ่ง ทีนี้เราก็ได้แต่รอนะ มาผิงไฟให้อบอุ่นกันเถอะ รู้ไหม การล่าตะโขงน่ะ เป็นความฝันของฉันเลยนะ เรียกว่าชัยชนะสุดยอดในชีวิตได้ ใช่ ฉันรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ จริงเหรอ นายคิดว่าเราจะไปถึงเหรอ ได้ยินเสียงนั่นไหม ฝูงหมาป่า เอ้ย เดี๋ยว เจอราร์ด หมาป่าอยู่ฝั่งนี้ นาย อืม นายเป็นคนวาง นายเป็นคนสร้างที่ ล่อมันออกมาเองนี่ไงมาแล้วครับ ออกมาตอนกลางคืนด้วย หมาป่าสีขาวอามา มันกำลังเรียกหมาป่าออกมานะครับ แต่บอกเลยว่าไม่คณามือหรอก เพราะว่าเราผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วสามรอบ เรียบร้อยครับ จัดการน้องหมาป่าเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็คงเป็นในโซนสุนัขจิ้งจอก ซึ่งเอาไว้คลิปหน้าละกันนะทุกคน โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จภารกิจได้เคี่ยวมาอีก สี่ร้อย อันนะครับ แต่ยังไม่เพียงพอต่อการแลกที่ขุดนะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บ๊ายบายครับ
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.